แม่เล็งตั้งนาน โอ้โห สองชิ้นนี้ทำไมมันเหลือแดกจังวะเนี่ยไหนดูดิ แม่ พี่ สองชิ้นนี้เท่าไหร่ครับ เนี่ยสองชิ้นนี้เท่าไหร่พี่
30,000นะ
30,000โอ้ยดูหน้าดูตาผมหน่อยสิ30,000อะไรพี่ดูหน่อยดิโอ้โห เหลือแดกเลยไหม30,000เลยวะ ลูกพี่ ต่อคำเดียวได้ไหม ต่อได้เสียเลยนะ ได้เสียนะไม่ใช่ได้เสียวนะ
ครับ
ได้เสียเลยพี่หนอม 15,000ได้ไหม ผมจะ
หมื่นแล้วกัน
20,000ยังไงขอ 15,000ได้ไหมผมจะไปดูว่าผมจะรูดปื๊ดได้ไหมรูดปื๊ดได้ไหมได้ไหม 15,000ได้ไหม ได้ไหมพี่ โอ้ยมาพี่นะนะแบ่งน้องนุ่งนะ
20,000
20,000เหรอ ตายละเดี๋ยวกลับไปคิดดูก่อนนะพี่นะเพราะว่าจะไปถามภรรยาว่ามีให้รูดปื๊ดไหม และแล้วสองชิ้นนี้ ข้าก็ได้มาครอบครอง <laughs> ลูดปื๊ดผ่านแล้ว